ลุย อันนี้นะนี่นี่นี่
มันมีมันจะเป็นแบบว่ายังไงสุกๆดิบ
อยากกินสุกไม่อยากกินดิบ อ่ะกินเลย
ๆไม่ต้องกิน กินเอง
กินนะจะคำหนึ่ง
แล้วก็บอกไม่กิน
เอาว่างในนี่กันเนี่ย
อืม
ว่างไงเนี่ยว่างไงเนี่ย เป็นไงนึงเออไปละ นี่เป็นไง พี่น้อง
ไข่ปู
น้ำราดน้ำราดนะไข่ปูราดน้ำ กับหมึกอย่างรู้เนี่ย
กระโดง
อืม
มากินให้ดู ดูน้ำ พี่น้องจ๋าโอ้ยฉ่ำมาก ยกสดได้บ่เนาะ ยั่ว อือหือ อูมามิ อร่อยกว่าอูนิเยอะเลย
ป้าตัว เมื่อกี้จะแซ่บกันว่าด้วย
แซ่บจริง เสียใจด้วยนะให้บอกเธอมากินดิบ
อืมนี่
อืมมีไข่ด้วย อือหือ หวาน
มันใส่ไปใส่เบิดอืม มาพี่น้อง คือเก่าแล้วครับ นี่ช้ำๆอืม มันนี้เขาอยากกินซ่อนเป็นผู้ดี ถึงมือหนึ่ง
ไม่ได้สดน้ำ
อืมแรงสุดน้ำ อืม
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 ช่ำๆ
อืม เผ็ดหลายพี่น้อง
ไปตัวไปสดน้ำ
อืม
กินกับต้นหอมอ่ะ หอม
อืม
หอมหัวใหญ่
ครับ